มวยสากลฮังการีลั่นล้มเคลิบเพื่อเข้าไปคว้าเหรียญโอลิมปิก มวยหญิงฮังการีลั่นไม่สนอิมานเคลิบนักชกเพศสภาพจากแอลจีเรียพร้อมขึ้นเวที เพื่อชัยชนะรอบ 8 คนสุดท้ายมวยสากลโอลิมปิก 2024 หลังจากเป็นประเด็นร้อนแรงทางสื่อโซเชียลมีเดียในการแข่งขันมหกรรมโอลิมปิก 2024 กีฬามวยสากลสมัครเล่นรอบ 16 คนสุดท้าย เมื่อแองเจล่า คารินีนักชกหญิงชาวอิตาลี ขอถอนตัวจากการแข่งขันหลังขึ้นชกกับอิมานเคลิบนักชกจากแอลจีเรีย ที่กำลังถูกพูดถึงเรื่องการตรวจเพศสภาพในเวลาเพียง 46 วินาทีบนสังเวียนเท่านั้น โดยคาลิปถือเป็นหนึ่งในสองนักมวยสากลหญิงที่มีประเด็นมาก่อนหน้านี้สำหรับเรื่องไม่ผ่านการตรวจเพศ ซึ่งถูก disqualify ในการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2023 แต่ได้รับยืนยันให้ลงชกในการแข่งขันมวยสากลโอลิมปิกเกมปารีส 2024 จากนั้นไอมานก็เป็นฝ่ายเอาชนะแองเจล่า คารินีจากอิตาลีหลังนักชกแดนมโรนีต้องขอยอมแพ้และร้องไห้กลางเวที ซึ่งเธอกล่าวว่าฉันให้เกียรติกับด้วยความซื่อสัตย์เสมอมา ไฟต์นี้ที่ฉันพ่ายแพ้เพราะฉันไม่สามารถสู้ต่อไปได้แล้ว ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเจอหมัดที่หนักขนาดนี้มาก่อนเลย ทางด้านคู่แข่งคนต่อไปของอิมานเคลิบคือแอนนาลูก้าฮาโมรี นักชกชาวฮังการีผ่านรอบ 16 คนด้วยการเอาชนะมาริซาวิลเลียมสันจากออสเตรเลีย โดยนักชกจากฮังการีกล่าวก่อนขึ้นชกกันระบุว่า ฉันไม่ได้รู้สึกกลัว ซึ่งฉันไม่เคยพบกับเขามาก่อนที่จะมีเรื่องราวบนโซเชียลมีเดียแน่นอนว่าไม่ได้สนใจเรื่องนี้ฉันแค่โฟกัสกับตัวเองเท่านั้นและขึ้นเวที เพื่อคว้าชัยชนะมั่นใจในตัวเองและผู้ฝึกสอนสำหรับรอบ 8 คนสุดท้ายมวยสากลรุ่น 66 กิโลกรัมกยิงระหว่างอิมานเคลิบนักชกจากแอลจีเรียพบแอนนาลูก้าฮาโมรี นักชกชาวฮังการี จะขึ้นพบกันในวันที่ 3 สิงหาคม 67 นี้ ซึ่งคู่นี้หากใครชนะมีโอกาสเข้าไปพบกับคู่ของจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกชาวไทย ที่เตรียมจะพบกับบูเซนาเซอร์เมเนลีนักชกจากตุรกี สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 วันที่ 1 สิงหาคมจีน ยังเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาเร่งตามมาไม่ห่าง สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 วันที่ 1 สิงหาคมจีนผงาดแซงขึ้นเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาเร่งตามมาไม่ห่าง สรุปเหรียญการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยมีชาติเข้าร่วมทั้งสิ้น 206 ชาติแบ่งเป็น 32 ชนิดกีฬา 329 อีเวนต์ชิงชัย 306 เหรียญทอง สรุปเหรียญประจำวันพุธที่ 1 สิงหาคม 67 มีดังนี้ อันดับ 1 จีน 11 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดงรวม 24 เหรียญ อันดับ 2 สหรัฐอเมริกา 9 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดงรวม 37 เหรียญ อันดับ 3 ฝรั่งเศส 8 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดงรวม 27 เหรียญ อันดับ 4 ออสเตรเลีย 8 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงรวม 18 เหรียญ อันดับ 5 ญี่ปุ่น 8 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงรวม 16 เหรียญ อันดับ 6 สหราชอาณาจักร 6 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดงรวม 20 เหรียญ อันดับ 7 เกาหลีใต้ 6 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงรวม 12 เหรียญ อันดับ 8 อิตาลี 5 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงรวม 16 เหรียญ อันดับ 9 แคนาดา 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงรวม 8 เหรียญ อันดับ 10 เยอรมนี 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญ ส่วนไทยยังไม่ได้เหรียญ